เธอ เราว่าจะไปงานผีตาโขนที่เลย ไปกับเราไหม
เอามากมายแฝงไว้ด้วยวัฒนธรรม
ไปไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
โคนคือชื่อเสียงเรื่องลือนาม
ไปกับน้องเออ
อ่ะโอเคงั้นไปกับโน้ตนะ Let's go
ข้าวเอา
9:30ออกเดินทางจากบ้านที่ระยอง วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่ด่านซ้ายจังหวัดเลย ฝากติดตามด้วยนะครับว่าเราจะไปทันงานผีตาโขนหรือเปล่า ไปต่อ 10:10 กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ แวะกินข้าวกันก่อนที่ร้านพรชัย สาขา2บ้านค่ายนะครับ ไปต่อ 10:35 กินข้าวมื้อเช้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปต่อนะครับ ไปต่อ 11:40 สุดเขตเมืองระยอง เข้าเขตชลบุรี ไปต่อ เที่ยง 25 นาที เราถึงวัดนามะตูมอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ไปต่อ โมง10 นาทีถึงแล้วแยกพันลอ11ฉะเชิงเทราไปต่อ บ่ายโมง50เราเข้าเขตหนองจอกกทมแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ระหว่างทางเจอปัญหาแล้วครับฝนตก แต่เราไม่ท้อนะครับ เราก็ไปกันต่อ50ฝนยังตกเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราแวะพักสักครู่แล้วก็กินข้าวเที่ยงไปเลยในตัวนะครับ กับร้านนี้นะครับ ตุ๋นชานกรุง เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามีอะไรกินบ้าง ไปต่อ บ่าย 2:20กินอาหารกลางวันกันเสร็จแล้วนะครับ ฝนก็หยุดพอดี งั้นเราเดินทางกันต่อเลย ไปต่อ บ่าย 3 โมงถึงโรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 รังสิต ไปต่อ 4 โมง 5 นาทีถึงแล้วโรงพยาบาลหนองแคสระบุรี ไปต่อ 4 โมง 40ครับทุกคนตอนนี้เราถึงศาลจังหวัดสระบุรีนะครับ ตรงไปอีกหน่อยเราจะถึงลพบุรีแล้วนะครับอีกระยะทางประมาณ45 กิโลแต่ถ้าเราไปด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ำคืนนี้เลยมันจะไปถึงดึกนะครับ เลยคุยกันแล้วนะครับตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะแวะหาโรงแรมนะครับที่ลพบุรีนะครับอีกประมาณ45 กิโลข้างหน้า ถึงโรงแรมไม่น่ามืดนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับว่าค่ำคืนนี้เราจะนอนที่โรงแรมไหนนะครับไปต่อ 5:45เราถึงแล้วโรงแรมที่เราจะพักกันค่ำคืนนี้นะครับ ที่ชื่อว่าเบญจธารานะครับเดี๋ยวเราตามไปดูภายในห้องกันนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวค่ำคืนนี้นะครับมีงานกระท้อนหวานอยู่ใกล้ๆในตัวเมืองลพบุรีเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันด้วยนะครับตอนนี้ไปพักผ่อนอาบน้ำก่อนนะครับไปต่อ
ทุกคนครับสำหรับค่ำคืนแรกของการเดินทางของเรานั้นค่ำคืนนี้เราพักกันที่เบญจธาราเป็นโรงแรมใจกลางเมืองลพบุรีราคาจองในแอปมานะครับ440 บาทพร้อมอาหารเช้าเฉลี่ยตกคนละ220 บาทเท่านั้นครับถือว่าได้ราคาดีๆเลยครับผม
เอาบรรยากาศห้องพักมาฝากทุกๆคนด้วยครับไปต่อ
เหนือสุดอีสานคือเมืองด่าน
ท้ายคลิปนี้เอาบรรยากาศของงานกระท้อนหวานมาฝากส่วนคลิปเต็มดูได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับการเดินทางระยองด่านซ้ายเลยเพื่อไปชมผีตาโขน 1,200 กิโลไปกลับและพบกันครับไปต่อ
แหลมคล้ายงวงช้างใหญ่ ตกแต่งแต้มลายหลากสีสันดูสวย